Alsthom 4420 ครับ ดูเขาเก็บป้ายนะครับ อ้าวเก็บไม่ได้อันหนึ่ง เก็บไม่ทันครับแป๊บนะฮะ เป็นรถขบวนสุไหงโกลกกรุงเทพนะครับเข้ามา แล้วก็เนี่ยเจ้าที่เก็บป้ายครับช่ำชองเหลือเกินแต่เก็บไม่ทันไปป้ายหนึ่งนะครับ แป๊บเนี่ย ทันไหมครับทันไหมแป๊บทันนะครับโอ้โหเชี่ยวชาญเหลือเกิน มีไม่ทันหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าตกไปหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> จอดเทียบชานชาลาแล้วครับ จอดยังไม่สนิทนะครับ สุไหงโกลก กรุงเทพนะครับเทียบชานชาลาแล้ว ที่ชานชาลาที่5นะครับ ตรงหัวลำโพงนะฮะ อันนี้กรุงเทพอันนี้ผู้โดยสารก็ ลุกขึ้นมาเตรียมตัวแล้วครับ ส่วนตรงโน้นครับ นกพิราบนะครับนกพิราบ มาเกาะเรียบร้อย
โปรดทราบท่านที่มารับและไม่มีของท่านที่สถานีชมโดยสารเข้าสู่จากฉะเชิงเทราโปรดเข้ารับได้ในชานชาลาที่7ขณะนี้รถชมโดยสารเข้าสู่จากฉะเชิงเทรากำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่7ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารก็ลงแล้วนะครับ เดินทางมาไกล ขบวนยาวนะครับส่วนหนึ่งก็เลือกลงฝั่งด้านนี้นะแบกข้าวแบกของกัน โอ้โห มาไกลแล้วครับ ขนข้าวขนของกันมาที่กรุงเทพนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนกับรถไฟนะครับ